เอาละ
ตอนนี้ฮีเตอร์ร้อนกำลังดีครับ จะลองรัดดูครับ อ้าวรัดไม่ติด เกิดอะไรขึ้นล่ะคันนี้ เอาใหม่นะ
ทำไงได้เมื่อเอาผ่าน
เอายัง
ก็เนี่ยก็ทำอยู่ก็ดูอยู่เนี่ย
รัดไม่ติดอีกแล้ว เห็นไหม จะเห็นว่ามีรอยละลายตรงด้านบนนี้ แสดงว่าปลายฮีเตอร์ตัวนี้ สูงเกินไปจนไปชนสายรัด มันไม่เข้าตรงกลาง ฮีเตอร์ต้องเข้าตรงกลางนี้ อันนี้มันสูง เพราะฉะนั้นต้องปรับฐานตัวนี้ก่อน ฐานตัวนี้ปรับได้ครับ เนี่ยปลายมันสูงเกิน เราก็ ปรับตัวนี้ คลายน็อต ก็ ปรับฐานลงนิดหน่อย นี่คลายแล้ว โอ้สุดแล้วนี่นา ลงยัง ลงนิดนึง เดี๋ยวลอง มัดดูก่อน ก็ตัวนี้จะขยับได้นิดหน่อยฐานมัน ปรับขึ้นปรับลง เดี๋ยวลองเทสก่อนนะครับ ก็เหมือนก็ยังสูงอยู่นะ ก็ยังชนอยู่ ยังชนอยู่ ทีไม่มีเลยจ้า แสดงว่าปลายนี้เรา เมื่อกี้ที่เราดัดมันเชิดเกินไปนี่ ต้องเคาะลงนิดหน่อย เอ้าน้องงหลบก่อนเอ้ยจะโดนฮีเตอร์นะ เคาะลงนิดหน่อย อย่าลงเยอะ
หนูปวดแม่กับแม่ใจ
เหมือนกำลังสวยนะครับ แบบนี้
ทำไมลบไม่ได้เมื่อกี้
เหมือนกำลังสวยนะครับ แบบนี้ อ่ะ จะลองเทสละว่าเป็นไงบ้าง โอ้โห สวยงามมากเลย เห็นไหมล่ะ ปรับนิดเดียวเอง นี่ ติดเต็มหน้าเป๊ะๆ ใหม่ นี่ติดเปี้ยๆ ติดเปี้ยเปี้ย สวยงามโอเคครับหยุด